ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ไร้เงาในงาน แม้สนิทกัน คำพูดอั้มอธิชาติ พระเอกคนแรกของคิมเบอร์ลี่ หลังไม่ได้ไปร่วมงานวิวาห์ ถือเป็นพระเอกคนแรกของคิมเบอร์ลี่เลยก็ว่าได้สำหรับพระเอกหนุ่ม อั้มอธิชาติ เพราะทั้งคู่นั้นเล่นละครด้วยกันเรื่องทาราหิมาลัย จากละครชุดเรื่องสี่หัวใจแห่งขุนเขา สมัยที่คิมเบอร์ลี่เข้าวงการแรกๆ และจากวันนั้นถึงวันนี้ อั้มคิมก็ยังคงเป็นพี่น้องในวงการบันเทิงที่น่ารักและหวังดีต่อกัน ล่าสุดอั้มได้โพสต์ภาพวันงานวิวาห์ของหมาก คิม พร้อมเขียนแคปชั่นว่า ขอแสดงความยินดีและดีใจกับน้องทั้งสองคนด้วยนะครับ แอท หมากปริญ แอท คิมเบอร์ลี่ เจอกันตั้งแต่เด็กๆ วันนี้เป็นคู่ชีวิตกันแล้ว ขอให้รักและดูแลกัน มีความสุขในแบบนี้ในทุกๆวันนะครับ ถึงไม่ได้ไปร่วมงาน แต่ส่งตัวแทนไปแทนคำอวยพรนะครับ แอท มีเลีย เบนเดเนตตี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ